มาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้นะครับพามาชมกระบะเข้าใหม่นะครับคันนี้เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว X Series นะครับตัวนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับตัวนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับได้เป็น สี่ ประตูยกสูง Highlander นะครับตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้มาพร้อม roll bar ด้านหลังสภาพดีมากคันนี้เลขไมล์เพียง หกหมื่นห้าพัน โลเท่านั้น รถบ้านมือเดียวสภาพป้ายแดงครับคันนี้ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับหรือสนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกๆท่านด้วยครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องท็อปรถกระบะมือสองครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับท็อปเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาด้านการขายนะครับเจอที่บริษัทเพชรยนต์อยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับมีนบุรีกรุงเทพวันนี้นะครับพาพี่ๆมารับชมนะครับกระบะนะครับคันนี้เป็นตัว Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับตัวนี้เป็นตัว X Series ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับตัวนี้ ปีใหม่สุดๆนะครับตัวนี้เลขไมล์เพียง หกหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับรับประกันไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับและที่สำคัญรับประกันโครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนของเรานะครับมีบริการตรวจโครงสร้างรถให้ฟรี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับจากบริษัทกลางนะครับมีใบเซอร์ออกการันตีให้นะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าได้ไมล์น้อยปีใหม่นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะเป็นชุดแต่งของตัว X Series เดิมๆแบบนี้เลย ราคาค่าตัวนะครับคันนี้เปิดเสนอขายนะครับเพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ได้ครับตกผ่อนแค่เพียงเดือนละประมาณ ตกผ่อนแค่เพียงเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับตลอดอายุสัญญาเลยนะครับหรือว่าใครที่สนใจเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะครับของผมนะครับมีบริการเซ็นไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยด้วยทำเรื่องทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยนะเดี๋ยววันนี้นะครับพาพี่ๆมารับชมตัวรถบอดี้กันนะว่าสภาพเดิมสภาพสวยแค่ไหนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นสีดำเดิมโรงงานนะไฟหน้าในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับมีไฟ daytime เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกเนี่ยจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับตัวโฉมปี ยี่สิบสอง เนี่ยนะครับกระจังด้านหน้าเขาเนี่ยจะเป็นเขี้ยวแบบนี้แล้วก็ถ้าเป็น X Series ตัวปี ยี่สิบสอง แล้วเนี่ยนะครับเขี้ยวตรงนี้นะครับก็จะได้มาเป็นสีแดงเลือดหมูแบบนี้แล้วก็โลโก้เนี่ยเป็นคำว่า Isuzu เนี่ยจะเป็นสีแดงนะจะมีสติ๊กเกอร์คาดแบบนี้เลยสำหรับตัว X Series นะจะมีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากนะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบเนี่ย จะมีการล้างสปาขัดเคลือบสีเก็บรายละเอียดให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กครับท่านผู้ชมนะล้อแม็กเขาจะได้มาเป็นล้อแม็กของตัว X Series เลยนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone คันนี้เป็นยางเดิมติดรถมาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตัวนี้เดี๋ยวก่อนส่งมอบเนี่ยเราจะเปลี่ยนยางนะครับเก็บรายละเอียดให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นยางเดิมติดรถมานะครับก็มีเริ่มแตกลายงาหรือยางเนี่ยเริ่มฉีกขาดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเราก็จะมีโลโก้ด้านข้างนะเป็น X Series นะครับกระจกข้างเนี่ยจะได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มาพร้อมคิ้วกันศาสตร์นะติดตั้งเรียบร้อยตัวนี้แล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันมือเปิดเป็นสีดำนะมาพร้อม Smart Entry กุญแจเป็นแบบ keyless เรียบร้อยนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับตัวนี้สภาพสวยมากท่านผู้ชมภายในเนี่ยสำหรับตัว X Series ท่านผู้ชม เบาะนะครับก็จะได้มาเป็นตัวเบาะของ X Series สีดำแบบนี้นะครับเดินด้วยตะเข็บสีแดงสภาพดีเลยนะตัวเบาะเนี่ยไม่มีรอยยุบรอยฉีกขาดนะแล้วก็มาดูส่งตัวภายในท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูภายในนะครับนี่เดี๋ยวปิดให้ดูเลขไมล์คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ หกหมื่น นี่ท่านผู้ชมเลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน โลนะครับก็เลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลยท่านผู้ชมรับประกันไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัวด้านพวงมาลัยท่านผู้ชมเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยนะแล้วก็มี cruise control นะครับภายในสวยๆเลยหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอของตัว X Series ด้วยในส่วนตัวจอกลาง touch screen เนี่ยมีครบแล้วนะตัวแอร์เนี่ยตัวนี้เป็นแบบ อนาล็อกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ manual อยู่นะครับภายในสวยมากท่านผู้ชมแล้วก็ตัวจอเป็นแบบ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับฟังวิทยุได้หมดแล้วก็มาพร้อมนะครับกล้องถอยนะครับแล้วก็เส้นกะระยะมีให้ครบแล้วนะในส่วนของตัวเกียร์เนี่ยคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะครับรอบคันอีกหนึ่งรอบนะครับล้างสปาใหม่นะแต่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเดิมๆก็สวยแล้วท่านผู้ชมดูครับนะภายนงภายในเนี่ย body ทุกอย่างเป๊ะมากท่านผู้ชมกระจกบานนงบานหน้าแท้เดิมหมดเอกสารเนี่ยเราจะมีให้ครบนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกเอ่อ เอกสารสำเนารถหรือว่าจะเป็นพวก book service นะเดี๋ยวดูแลให้นะตัวนี้เป็นรถบ้านนะภาษีนะครับต่อเรียบร้อยนะอันนี้อันเก่านะตัวนี้นะต่อเรียบร้อยนี่นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดชื่อเขาไว้นะครับนี่ท่านผู้ชมเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับก็ผ่านไฟแนนซ์มาตัวนี้มือเดียวสภาพสวยๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของราคานี่ท่านผู้ชมราคาดีมากนะครับคันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ได้ผ่อนประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน ตลอดอายุสัญญา นะครับภายนงภายในเนี่ยสวยกริบนะไม่มีรอยแบบว่าขีดข่วนใดๆนะครับแล้วก็เก็บของได้ตรงนี้นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะตัวนี้มีลอกนิดหน่อยอาจจะแบบเจ้าของเก่าเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบทาครีมบ่อยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะเก็บงานพวงมาลัยได้นะฮะแล้วก็ด้านข้างตัวนี้นะครับกระจกออโต้นะบานคนขับเป็นประตูเอ่อกระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแก้มท่านผู้ชมแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตเดิมทุกอย่างไม่มีรอยแกะรอยขยับเห็นไหมท่านผู้ชมไม่เคยแกะทำสีเลยแล้วก็ในส่วนของตัวสปอตเม็ดอาร์คนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับโครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมนะครับรถเดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือตีลังกามาแน่นอนนะครับในส่วนตัวเสา B นะครับก็จะเห็นชัดเจนนะเสา B พวกบาร์โค้ดหรือว่า รอยแต้ม mark คิว ซี แบบเนี้ยเดิมครบหมดหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะเลยท่านผู้ชมนะครับโครงสร้างเดิมๆสวยๆแบบนี้นะหัวน็อตเดิมนะครับแล้วก็แผงประตูเนี่ยจะเป็นหนังนะตรงนี้นะตัดด้วยตะเข็บสีแดงแบบนี้เลยนะมาดูส่วนตัวด้านหลังกันนะสำหรับด้านหลังเนี่ยนะครับสำคัญเลยนะครับตัว X Series ถึงจะไม่ใช่ตัวเกรดรุ่นตัวท็อปสุดเป็นชุดแต่งของ X Series เนี่ยแต่จะได้ในส่วนแอร์หลังครบแล้วนะมีแอร์หลังมีช่องชาร์จแบบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับเบาะสภาพดีเลยเนี่ยตัวเบาะเขาเป็นทรงแบบทรงสปอร์ตสวยมากท่านผู้ชมมีลำโพงด้านบนหลังคาให้อีกนะครับหลังคาก็จะคุมโทนสีดำนะฮะแล้วก็ดูในส่วนของตัวสปอตเม็ดอาร์คกันท่านผู้ชม เม็ดอาร์คเดิมแท้โรงงานครับท่านผู้ชม เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับโครงสร้างเดิมนะมาดูรถจริงมาทดลองขับกันก่อนได้นะอยู่เสรีไทยหกสิบแปดนะมีนบุรีกรุงเทพท่านผู้ชมครับแล้วก็หลังโครงหลังคาเนี่ยสภาพเดิมสภาพดีมากท่านผู้ชมนะฮะรีวิวแบบจัดเต็มเลยแล้วก็มีในส่วนของตัวมือจับนะครับด้านคนนั่งด้านหลังก็จะมีมือจับขึ้นให้ด้วยนะครับอ่ะมาดูในส่วนตัวด้านหลังนะครับนี่ล้อแม็กสภาพดีท่านผู้ชมนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวยางเนี่ยเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับก่อนส่งมอบนะครับในส่วนของตัว roll bar มีให้นะครับ roll bar ของตัว X Series เลยนะตัวนี้ก็คือเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะตัวนี้สวยมากนะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยไฟท้าย แอล อี ดี กล้องถอยครบติ๊กเกอร์มีให้ครบเลยนะมาดูแม็กไลเนอร์กัน สำหรับด้านท้ายท่านผู้ชมแม็กไลเนอร์เนี่ยไม่เคยบรรทุกหนัก นะยังแค่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปานะท่านผู้ชมนะแต่แม็กไลเนอร์เดิมท่านผู้ชมสวยๆเลยดูครับ ไม่มีรอยบรรทุกหนักแล้วก็ในส่วนของตัวสปอตเม็ดอาร์คนะครับนี่ท่านผู้ชม เห็นชัดเจนนะครับฝาท้ายเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอด นะฮะ ไม่เคยทำสีฝาท้ายนะท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายมาดูครับนี่ท่านผู้ชม ฝาท้ายสวยๆใสๆเลยนะครับซีลกาวพวกนี้เดิมๆหมดแล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่าง นะครับนี่เดิมๆนะครับช่วงล่างเดิมสภาพเป๊ะมากท่านผู้ชมใครตามหาอยู่นะสำหรับตัว X Series เนี่ยไม่ควรพลาด นะรีบโทรมาจองกันได้นะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้น นะซื้อเงินสดได้ครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะแล้วก็ตรงเนี้ย น่าจะเป็นตัวขอบตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตั้งให้นะไม่แน่ใจว่าเขาถอดไปทำอะไร นะตัวนี้เดี๋ยวติดตั้งให้นะรถเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะคันนี้ถ้าสนใจโทรมาจองกันได้ สนใจโทรมาจองกันได้เลยท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะอาจจะแบบว่าไม่ค่อยสบายนะท่านผู้ชมผมนะฮะรีวิวอาจจะไม่ได้แบบว่ามี energy หน่อยนะต้องขออภัยด้วยนะแต่พยายามรีวิวให้พี่ๆดูแบบละเอียดนะครับเหมือนมาดูรถจริงได้เลยนะฮะพวกนี้นะครับกรพวกนี้ก็คือรอยแต้มมาร์กเดิมอยู่ครบเลยนะเห็นไหมท่านผู้ชม สวยๆ scuff plate มีให้นะครับเป็นของ Isuzu D-Max นะฮะ ฝั่งนี้นะครับมาพร้อม Smart Entry เหมือนกันนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัวเสา A ท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างด้านบนสปอตเม็ดอาร์คนะครับโครงสร้างเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับใครตามหาอยู่ไหมนะบอกเลยว่า ไม่ควรพลาดมีคันเดียวนะสำหรับ X Series นะฮะ นี่ท่านผู้ชม เสา B นะครับไม่เคยแกะไม่ถอดนะครับแต่ถ้าเป็นตัวแบบว่าสี่ประตูออโต้ตัว Z ตัว M เนี่ยผมมีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว แซด พี พวกเนี้ยนะครับมีเหมือนกันแต่ X Series แบบเนี้ยนะมีแค่คันเดียวรับประกันสวยน่าน่าใช้ใครที่แบบชอบ X Series อยู่แล้วนะครับ เป็นชุดแต่งเดิมโรงงานแบบนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับรีบโทรมาจองนะครับรีบตัดสินใจได้เลยนะครับนะก่อนที่รถจะติดจองนะเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็สภาพบอดี้ด้านหน้ากันว่ารถสวยแค่ไหนเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมกัน มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับตัวนี้เครื่องยนต์นะครับเป็น ดี ดี ไอ Blue Power ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นี้นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยประหยัดสุดๆนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยสภาพเดิมๆนะครับอันนี้คือผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมดูอยู่เครื่องยนต์แห้งๆเดิมๆแบบนี้นะครับไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแก้มซ้ายแก้มขวาเห็นไหมท่านผู้ชมเดิมนะครับตัวนี้นะครับจะเห็นพวกสีดำแบบนี้อันนี้คือเดิมนะท่านผู้ชมรถไม่ได้มีการเก็บสีมานะครับรถเดิมคานหน้าก็เดิมนะอันนี้คือเป็นปกติจากโรงงานอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมดูครับนะคานหน้าเดิมรูกลมเดิมสวยนะครับไฟหน้าแท้เดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดแล้วก็ในส่วนของตัวเพจนะครับตัวนี้นะเห็นไหมท่านผู้ชมหมุดเดิมทุกอย่างนะครับโครงสร้างเดิมเป๊ะนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาไม่ขยับไม่ถอด นะรถเดิมๆแบบนี้นะครับไล่มายันหัวน็อตฝากระโปรงจะเห็นนะครับไม่มีรอยแกะรอยถอดเลยท่านผู้ชมฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานแล้วสภาพห้องเครื่องเนี่ยเดิมๆสวยๆแห้งๆแล้วก็เดี๋ยวเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบแล้วก็เช็คค่า ซี ซี เอ แบตอันนี้แบตปีหกแปดน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมาท่านผู้ชม สวยมากหม้อน้ำเดิมทุกอย่างนะครับตัวนี้กรองแอร์กรองอากาศเดี๋ยวตรวจเช็คให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงฝั่งนี้นะครับก็ไม่มีรอยขันรอยแกะรอยขยับใดๆนะฮะสวยเดิมจริงนะครับแล้วก็ฉนวนกันความร้อนนะครับสภาพดีเลยไม่มีกรอบร่อนหรือตกท้องช้างนะครับด้านบนนะฝากระโปรงจะเห็นนะครับไม่มีรอยแกะของตัวน็อตหรือว่าสปอตเม็ดอาร์คไม่เคยหายนะตัวนี้เดิมรูกลมสวยเดิมแบบนี้นะครับถ้าสนใจนะครับก็รีบติดต่อมานะครับตัวนี้ซีลเดิมแบบนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z Xseries นะตัวนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง เลยเลขไมล์เพียง หกหมื่น โลเท่านั้นนะครับกับราคาค่าตัวเพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นนะครับผมก็พยายามรีวิวให้พี่ๆดูแบบละเอียดนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ